รบกวนให้เธอเอ็นดู
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกให้ย่อลงก้มหน้าจังหวะจะเป็นหกคะและสะบัดมือครับผมที่เจ็ดคะ และก้มหน้าลงนะครับที่แปดคะ จากนั้นก้าวขาขวานะครับพร้อมกับพนมมือโยกตัวขวาซ้ายสลับกันแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านะครับที่หนึ่ง สอง สามและสลับโยกตัวไปข้างหลังครับที่สี่ ห้า จากนั้นก้าวขาขวาไปข้างหลังนะครับมือตบอกเลยที่ หกและเจ็ดและกระโดดก้าวขาขวาไปข้างหน้าครับผมพร้อมกับชี้ซ้ายที่และแปด และขาซ้ายชิดนะครับเคาะบนล่างที่และหนึ่งจากนั้นก้าวขวานะครับแขนขวาขึ้น สองสลับซ้ายที่และสามและย่อลงกลางแขนครับผมที่และสี่มือซ้ายขึ้นมือขวาแตะอยู่ตรงอกซ้ายนะครับแล้วก็เปิดศอกเอียงคอที่และห้า หกช้าๆนะครับจากนั้นยกศอกครับผมพร้อมกับขา single double เริ่มแรกยกขวาก่อนที่เจ็ดและซ้ายแปดและน่ารักเบิ้ลขวา หนึ่ง สองและสลับยกซ้ายครับสามและสี่มือค่อยๆขึ้นห้าและหกเบิ้ลซ้ายเจ็ดและแปด จากนั้นก้าวขวาครับผมพร้อมกับเปิดมือหนึ่ง สอง สามและสไลด์ถอยหลังนิ้วก้อยห้า หกและทุบขวานะครับพร้อมกับย่ำขวาซ้ายสลับกันที่เจ็ด แปดและหนึ่ง สองศอกเร็วเลยครับไปทางด้านขวาที่และสามและวาดไปทางด้านซ้ายครับที่และ สี่ชิดแต่อกครับที่และและปัดด้านซ้ายห้า หก เจ็ด แปดโอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by นับหนึ่งให้เลยแล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปลบกวนให้เธอเอ็นหนึ่ง สอง สามหลังสี่และห้า เก้า หกและเจ็ดเก้าขวาแปดเคาะหนึ่งขวาสองซ้ายสามออกสี่และห้า หกศอกขวาเจ็ดซ้ายแปดหน้ารักหนึ่ง สองสลับสามสี่ค่อยๆขึ้นห้า หกเบิ้ลเจ็ด แปดเก้าขวาหนึ่ง สอง สามสัญญาสไลด์ห้า หกทุบเจ็ด แปดและหนึ่งศอกขวาและสามและสี่อกห้า หก เจ็ด แปด โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างเดี๋ยวทำด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้เลยนะครับลองเต้นตามกันดูนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับยอดเลยหกมือเจ็ดก้มแปดโยกหนึ่ง สอ สามหลังสี่ ห้าตบหกและเจ็ดชี้แปดเคาะหนึ่งก้าวขวาสองซ้ายสามย่อสี่ไหล่ห้า หกศอกขวาเจ็ดและแปดน่ารักเบิ้ลหนึ่งสองสลับสามสี่มือขึ้นห้า หกเบิ้ลซ้ายเจ็ดและแปดเปิดขวาหนึ่ง สองสามสามสี่สไลด์ห้า หกทุบเจ็ด แปดและหนึ่งศอกเร็วและสามและสี่อกห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงรบกวนเอ็นดูนะครับของน้องวง New Country นะครับบอกเลยว่าเพลงนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเต้นไม่ได้หรือเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับถึงแม้ว่าเพลงจะช้าใช่ไหมครับแต่ว่าท่าเต้นนั้นไม่ได้ช้าตามเพลงเลยนะครับยังไงก็ลองฝึกกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้ อ่ะ ลบ